หมานGarden สวัสดีครับ วันนี้วัน ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ จากข่าวเมื่อวาน น่าสงสารก็เลยขอเอาต้นไม้เขียวๆมา ฮีลใจตัวเองกับเพื่อนๆนะครับ ลูกช้างด่างขาว เพิ่งชำ ข่าวไม่ดีเราก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะ ไม่เป็นไรครับ มันผ่านไปละ ดูต้นไม้นะครับ ชุดนี้ยังไม่เปิดให้จองนะครับ เพิ่งชำเนาะ เดี๋ยวรอดูความแข็งแรงก่อน ผมชอบแบบนี้ แบบนี้นะครับพอตั้งแม่เนี่ยคือลูกออกมาคือดีมาก เนี่ยด่างไม่เยอะ แบบนี้เลี้ยงเอาฟอร์มสวยแต่ว่าถ้าลายก้านด่างแบบนี้ก็ลูกสวยเหมือนกันครับ นี่แบบนี้ครับนี่อันนี้เพิ่งจะฟื้น นี่ลายก้านด่างแต่ว่าใบใหม่ออกมาละ เพิ่งจะฟื้นครับ อันนี้น่าจะด่างสวยอยู่นะครับเนี่ย น่ารักดี นี่อันนี้ก็กำลังฟื้น ตอนนี้มีทั้งลายทหารสวยแล้วก็ตัวด่างแต่ว่าหลอดใหม่เขียวก็น่าจะด่างดีครับ เดือนนี้เก็บมาชำได้10 กว่าต้น อันนี้เป็นลูกๆเพชรสยามนะครับ กำลังชำเหมือนกัน นี่เป็นแกงช้างเหลือง ช้างเหลืองสวยๆสเตียก็มีแบบนี้เลยนี่ อันนี้เพิ่งจะชำได้ประมาณ2 วีค กำลังลากเดินยอดเดินครับ กำลังสวย เราชำใต้ร่มใต้โต๊ะ แม่ช้างวันนี้สดใสดีมาก ฝนไม่ตก นี่ตัวนี้ชอบ นี่ช้างเหลืองสเตียครับ สวยดี เขียวหน่อย แต่ฟอร์มดีอันนี้ก็ให้ลูกดีนะช้างเหลือง นี่ต้นนี้แม่ครับลูกด่างดีมาก นี่กำลังตั้งลำ ขาวพยัคฆ์ ก็ ดีงาม มีหวยไหมเนี่ยขอหวยหน่อย เลขไหน นี่อันนี้แก๊งใหญ่ แก๊งใหญ่ใส่กระถาง นี่อันนี้เบอร์เบิลมาครับสวยมากนี่แยกมาได้เดือนกว่าเนี่ย กำลังตั้งเดี๋ยวจะต้องหา ไม้ให้ไหลต่อละ นี่อันนี้เป็นแก๊งเพชรสยามครับ เชียร์มากนะเนี่ย <laughs> นี่ ด่างดีครับเพชรสยาม นี่แบบนี้คือด่างดี นี่ครับเริ่มโตแล้ว เพชรสยามเรามีจำหน่ายแล้วนะนี่ไซส์นี้ครับผมนี่ ไซส์แบบนี้โตสวยเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ เป็นบอนนาไทยครับบอนนาไทยเลี้ยงได้ทั้งน้ำแล้วก็ทั้งบนบกอันแม่เลี้ยงบนบกแต่ลูกเลี้ยงในน้ำครับอันนี้ต้นแม่ครับนี่ ใบเรียวรีครับผมมี3สีนะขาวเขียวแล้วก็เหลืองนะครับ ลายนี่สวยมากนะครับใต้ใบจะมีสีชมพูนิดหน่อย นิดเดียวนะครับตรงกลางและต้นลายใบนี่ อันนี้คือลูกเขาครับ นี่ลูก ยังไม่ได้ชำ ส่วนมากชอบชำข้อเพราะว่าต้นนี้ชำข้อแล้วสวยมากนะครับแต่จริงๆปลายไหลสวยอยู่แล้วล่ะนะครับนี่อันนี้ต้นเบบียังไม่โตเท่าไหร่ ก็จะมีความด่างเบอร์นี้นะครับตอนนี้ ราคาเนี่ย600-700-800ได้ครับผมสวยๆเลยเพชรสยาม นะครับ มีกันน้อยอยู่นะลายดีมากสนใจทักมาได้เลยนะครับ งามอีหลีเด้อ นี่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขียวเล็กๆอ่ะ เนี่ยเขียวน้อยๆพอโตมานะ ลูกนะครับนี่ลูกก็จะมีด่างแบบนี้เลย นี่ครับ ด่างดี อันนี้น่าจะถอดไปแล้ว2ต้น นะครับแม่ก็เริ่มด่างยิ่งโตยิ่งด่าง โตเร็วด้วยครับ เพชรสยาม สนใจก็ทักมานะครับอันนี้ไม่ขาดนะเนี่ย อันนี้ บอนสีแสนสวย นี่อ๋อนี่เพชรสยามอีกต้นหนึ่งที่ลงตั้งแม่ไว้นี่ดูความด่างสิครับ นี่เลยด่างแบบนี้เลยนะนี่ เดี๋ยวโตแล้ว แป๊บหนึ่งอันนี้เลี้ยงแห้งครับเดี๋ยวในส่วนของการเลี้ยงน้ำก็ เป็นการอนุบาลนะครับนี่ เลี้ยงน้ำแบบนี้โตเร็วครับผมแบบนี้ก็ตั้งแม่ได้ละนี่ครับ สวย ไปหลายต้นแล้วเนี่ย ต้นนี้มีดอกด้วย อากาศดีมากเลยครับวันนี้ นี่ขาวพยัคฆ์ เพชรสยาม ผมมีบรรณาไทยอยู่2ตัวนี้แหละ แต่สวย เดี๋ยวจะขึ้นให้หมดเลย 3-4 ต้น ไม้ไม่ยุบนะครับ แกงนี้ ไม่เหมือนบอนนอก บอนนอกจะมีความยุบหน่อย อันนี้คือยิ่งโตยิ่งสวย สีสวยมาก ยิ่งอันนี้อยู่ในโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวจะโตกว่านี้คอยดูเด้อ